ก็สวัสดีทุกคนนะคะ เอ่อ ชื่อปาร์ตี้นะคะ ในเกมชื่อหนูปาร์ตี้ อยู่กีซูเปอร์ เอ บี ซี ก็ติดตามได้ที่เพจ Super เอ บี ซี นะคะ Super Winby on Channel แต่ว่าเพจส่วนตัวของปาร์ตี้ก็ชื่อว่า PartyTy TalesRunner Thailand นะคะ เข้าไปติดตามกันได้ ก็คลิปนี้ก็ไม่ได้อะไรมาก <laughs> อาจจะรำคาญเพลงนิดนึง เดี๋ยวรีเสียงเพลงนะ ก็รู้สึกว่าช่วงนี้โหมดใหม่กำลังมาแรงนะคะ ไม่ต้องมาสนใจเวลเกลว่า <laughs> มีอยู่แค่นี้แหละค่ะเกลอ่า ตอนนี้ระบบ Love Battle นะคะ หลายคนจะถามว่ามาเล่นกันยังไง ทำไม ทำยังไงสีถึงจะชนะ ก็อืม มันอยู่ที่กับ ก็ใส่ใส่ชุดบวก อี พี เยอะๆนะคะ แล้วก็ไปเล่น เล่นแล้วก็ตาหนึ่งมันจะสุ่ม สุ่มได้ของอะไรอย่างนี้ ก็บางคนก็ได้บัวรดน้ำ บัวยุโต บัว บัวอะไรพวกนี้อะค่ะ ก็เอาบัวเนี่ยไปรดที่ดอกไม้ของตัวเองในสวน ในสวนสาธารณะที่กลางสวนเลยค่ะ นี่ เห็นไหม ของตี้นี่ อยู่สีเหลืองนะคะ ก็อืมอันดับสองอ่ะ สีแดง สีแดงอีกแล้ว เห็นไหม สีแดงตอนนี้เขากำลังมาแรงนะคะ เอ่ม มาแรงบอกว่า เอิ่ม มากๆเลย <laughs> ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวสีเหลืองก็ตามทันเนาะ ดูดิ พอยห่างกันแค่นี้เอง ไม่กลัวเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่สนามนิทานแรนดอมนะคะ ก็เจอกันได้ สีแดง เดี๋ยวแกตายแน่ <laughs> อย่า อย่าไปดินทาสีแดงนะคะ เพราะสีแดงเขามีคนในเบื้องบน คนเบื้องบนอยู่เยอะนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เอ่อ คนคนนี้ เขาก็อยู่สีแดงนะคะ เขาชื่อว่าพี่เจมส์ เจมส์รันเนอร์ เรารู้จักเขาแต่เขาไม่รู้จักเรานะคะ ไม่ <laughs> เป็นไร แล้วก็อีกคน อีกคนนี้ต้องพิมพ์ชื่ออาเอานะคะ นี่ ชื่อคุ้นเลย ใครๆก็คุ้นเนาะ นี่ พี่อาร์มของเรา เออ คุณชายอาร์ม เพจเขาก็มี มีเยอะแยะเลยนะคะ ก็เข้าไป เอ่อ <coughs> เสียงแหบอยู่ตอนนี้ไม่สบายนะคะ แค่ทดสอบไมค์ อ่า ตอนนี้สีทั้งสองคนนี้เลยอยู่สีแดงหมดเลยนะคะ แล้วก็อีกคนนึงนะคะ คนคนนี้นะคะ บางคนอาจจะไม่รู้จักนะคะ แต่บางคนที่ดูคลิปบ่อยๆก็อาจจะเห็นบ้าง อ่า เดี๋ยวเราแป๊บนึงนะ คอมมันกากๆแรงมันช้าๆค่ะ ใจเย็นๆเนาะ อ่า มาแล้ว หัวหายไปเลย <laughs> ก็เขาเป็นหัวกิลด์ Super เอ บี ซี ของเรานั่นเอง เป็น เป็นเจ้าของเพจ Super Winby on Channel ด้วย เขาชื่อว่าวินครับนะคะ โอเคนะ ดูซิชุดชุดชมพูเชียร์ <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก็เรามาดูที่ร้านผสมอลินกันดีกว่า อลินเนี่ย บางคนถามว่าทำยังไงถึงจะเอ่อตีได้ตีบวกเจ็ดเร็วๆ หรือบางคนอาจถามว่าไอเนี่ยมันทำได้จริงหรือเปล่า คำแนะนำ point เอ้ย คำแนะนำฟาร์ม point ก็เขาใช้ฟาร์ม point แลกเอาตอนเหลือสองคู่สุดท้าย ซึ่งมันจะอยู่ในเอ่มทศนิยม ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่ง วินาทีนะคะ ใครที่มือไวก็ได้ไป แต่ถ้าใครเอ่มแบบเหม่อไปทั่วอะไรอย่างงี้ คงไม่ได้หรอก <laughs> ก็อาร์ตี้ก็เคยได้มาแล้วสองอย่างเลย แต่ว่ารองเท้าเทวดาติดปีกจะได้เยอะกว่านะคะ ส่วนชุดพวกนี้ก็เหมือนกัน เหลือสองชุดก็จะแลก point ได้ ส่วน point นี้เอามาจากฟาร์ม point นะคะ ได้จากการรดน้ำ ไม่ก็พวกให้อาหารสัตว์อะไรพวกนี้ เอ่อ ตอนนี้ชุดของคุโร่กับ รอหน่อยรอหน่อย <laughs> คอมมันช้าค่ะคอมมันช้า โนเซหัวหายเชีย <laughs> นี่ ยังไม่มีชุดนะคะ เอามาดู <coughs> นี่ห้าสิบวัน ไม่ได้อวดฮะ <laughs> ก็บางคนอาจจะบอกว่าของกูมีร้อยวันวะไม่เห็นกลัวเลย อะไรอย่างนี้ เออ เรื่องของคุณค่ะ ไม่เป็นไร ฉันทำได้ก็อันนี้ฉันไม่ได้ซื้อด้วยแคชนะคะ ฉันเอ่มแลกอย่างเดียว <laughs> มือไวก็เงี้ย <laughs> ก็ส่วนรองเท้าเปียโลไม่ควรโชว์นะคะ เก็บไว้ หมดแล้วนะคะ ส่วนชิ้นส่วนกุญแจแห่งความลับก็แลกได้ที่เออสวนสาธารณะนะคะ กับทุกคน เอ็น พี ซี ขายร้าน เอ็น พี ซี ร้านค้า เออ อันนี้ก็จำจำนวนครั้งที่แรกที่แลกเมล็ดดอกไม้เทพนะคะ เมล็ดเมล็ดดอกไม้เทพนี้ได้จากการรดน้ำดอกไม้ของสีตัวเองนะคะ รดที่นึงได้สีได้อันนึงอะไรอย่างนี้ ร้านค้านี่มีของใหม่เข้ามาเยอะแยะเลยดูสิ น่ารักไหม <laughs> โอเค โอเค ก็วันนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ก็แค่ทดลองใหม่ไม่มีอะไรมาก <laughs> ก็ขอบอกก่อนว่าตอนนี้เวลา ศูนย์จุดสามแปด ตีเที่ยงคืนครึ่งแล้วนะคะ นอนก็ได้แล้ว <laughs> ง่วงแล้วเหมือนกัน แค่ทดสอบไมค์เฉยๆ เดี๋ยวปิดเทอมเรามาเจอกันใหม่นะ โอเค ขอบคุณนะคะที่รับชมก็มีอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย